สวัสดีครับวันนี้ผมว่าทำส้มตำปูปลาร้า วันนี้ทำแต่ส้มตำปูปลาร้าคน ส้มตำปูปลาร้า มานี่ไงส้มตำปูปลาร้ากินง่ายนิดนึงก็อร่อยนะคน ส้มตำปูปลาร้า ที่เคยมากินแล้วครับกับเรา
เป็นรถกระบะโตโยต้าสีบรอนซ์เงิน ด้านหน้ากระจกเนี่ยติดสติ๊กเกอร์งานบริการหม้อแปลงไฟฟ้าเร่งด่วนน่าจะเป็นงานที่เขาทำอยู่
ส้มตำปูปลาร้าอ่ะ
กี่โมงแล้ว
8 โมงแล้ว
ไหนดูดี
8 โมงแล้ว
ๆไหน
8 โมงแล้ว
ไหนไปโมงแล้วนะ
98 นาที อืม ร้อน ขอให้มันดังดังดัง อุ้ย
อย่าทำเดี๋ยวมันแตก
ติดคนไว้ ติดคน อย่าให้ข้าวมันติดกระทะเอา อย่าให้ข้าวมันติดกระทะเอา
เดี๋ยวอาล้าง อย่าไปกลัวมัน
คุณมันจะเป็นอะไร
แตก
ฮะ กระทะแตกเหรอคุณ
โอ้
แต่
ข้ามมาวันหนึ่งนะข้ามมาวันที่ 11 คือวันเด็กแห่งชาติปรากฏว่าหนุ่มเคราะห์ร้ายเพิ่งผ่านวัยเบญจเพสไม่กี่วันเท่ากับว่าจาก 25 มาวันที่มาอายุ 26 แล้ว สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าคนขับฟอร์ดเรนเจอร์หัวแตกหน้า
ส้มตำปูปลาร้า ส้มตำปูปลาร้าต้องไปกินแต่แบซี่ด้วยกินส้มตำแล้วจะปวดปวดจะปวดท้อง กินส้มตำแล้วจะปวดท้อง ส้มตำถ้ากินง่ายมันจะปวดท้องอ่ะคน ส้มตำมันก็ปวดท้องอ่ะ ขนาดกินง่ายก็ปวดท้องเลยส้มตำ เดี๋ยวเกิดจะไปขี้บนส้วมในห้องน้ำ วันนี้อาคนสวยมาขายของให้
คุณผู้ชมไม่รู้ว่า วัยรุ่นสมัยนี้ไม่กลัวกฎหมายหรือไม่กลัวตำรวจกันแน่
หม้อนี้มันเป็นน้ำมันนะเปิดแก๊สจะระเบิด กระทะแตกเลย นี่อันนี้พ่อซื้อใหม่ โอ้ อาหารเมนูทำง่ายนิดนึง